LiteSpeed Cache ตอน CDN ทำงานอย่างไรไปดูกัน สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับมาเรียนกันแชนแนลนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของตัว CDN นะครับหรือว่า Content Delivery Network นะครับถ้าเราเลื่อนมาดูในส่วนของตัว LiteSpeed Cache เราจะเห็นเมนูตัว CDN อยู่ตรงนี้นะครับ เราจะทำความรู้จักในส่วนของตัว CDN ก่อนนะครับว่า CDN คืออะไรนะครับ ตัว CDN นั้นคือในส่วนของเขาเรียกว่าอะไร เครือข่ายนะครับการจัดส่งข้อมูลนะครับก็คือ Content Delivery Network นี่แหละนะครับ ตัว CDN นั้นมันมีหลายเจ้าด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Cloudflare นะครับ หรือว่า Quick Cloud อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นบริษัทที่ให้บริการ CDN ทั้งหมด คราวนี้ตัว CDN นั้นทำหน้าที่อย่างไรนะครับ CDN ก็คือเป็น Network หรือเป็นระบบเครือข่ายตัวหนึ่งนะครับ ที่มีเซิร์ฟเวอร์เนี่ยกระจายอยู่ตามภูมิภาคต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น โดยปกติเวลาเราทำการเรียกนะครับ สมมุติว่าเครื่องของเราอยู่ตรงนี้นะครับ คอมพิวเตอร์ของเราอยู่เครื่องนี้ เวลาเราจะเรียกใช้เว็บไซต์ใช่ไหมครับ เราก็จะไปที่ในส่วนของตัวเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ตรงบริษัท hosting ต่างๆ ก็คือวิ่งตรงไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือก่อนจะเริ่มทำ CDN นะครับ ก็คือจะวิ่งตรงไปอย่างนี้นะครับ ข้อมูลก็จะถูกส่งกลับมาในทันทีนะครับ คราวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเวลาเราใช้งานระบบ network มันเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทั่วโลก มีการใช้งานทั่วโลกเลยทีเดียว คราวนี้ปัญหามันก็จะเกิดขึ้นมาว่าถ้าเราเครื่องเราอยู่ที่อเมริกานะครับ เราไปเรียกใช้งานที่เมืองไทยอย่างนี้นะครับเราหรือว่าเราอยู่ที่เมืองไทยเราเลือกใช้งานเครื่องที่อเมริกานะครับ มันจะเสียเวลามากเลยในการข้ามโลกเพื่อจะไปเอาข้อมูลมา เพราะฉะนั้นตัว CDN ก็จะเกิดขึ้นมานะครับ โดย CDN ตัวนี้ในที่นี้นะครับผมจะพูดถึง Cloudflare ก่อน Cloudflare ก็จะมาแทรกอยู่ตรงกลางนะครับ อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำการเรียกใช้งานข้อมูลนะครับ เราก็จะมาดึงข้อมูลผ่าน Cloudflare แล้ว Cloudflare ก็ไปดึงผ่านที่เครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่อเมริกาอีกทีหนึ่ง โดยแทนที่จะดึงมาอย่างเดียว ก็นำมาเก็บไว้ที่ในส่วนของตัว Cloudflare ด้วยนะครับ พูดง่ายๆก็คือเก็บข้อมูลเอาไว้ด้วยนะครับ พอเราทำการเรียกใช้งาน มันก็จะแสดงผลตัวข้อมูลผ่าน Cloudflare เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นระยะทางในการดึงข้อมูลนั้นจะสั้นกว่า ถ้าเราจะให้เห็นภาพชัดๆ ถ้าเกิดเราเปิดมาที่ในส่วนของตัว cloudflare.com นะครับ เราจะเห็นว่า user ที่อยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเรียกใช้งานนะครับ แทนที่จะไปถึงตรงนี้ตรงๆนะครับ ไปถึงตรงที่สหรัฐอเมริกาตรงๆ ก็เรียกใช้งานผ่านตรง Cloudflare ตัวนี้ได้เห็นไหมฮะตัวนี้จะเป็น CDN server อันนี้จะเป็นลักษณะของตัว CDN นะครับ คราวนี้อย่างที่บอกก็คือถ้าเรากลับมาดูในส่วนของตัวLiteSpeed Cache นะครับ เราจะเห็นว่ามันใช้ในส่วนของ Quick Cloud CDN ตัวหนึ่งตัวที่1นะครับ ก็คือบอกว่าถ้าเราจะใช้ในส่วนของ Quick Cloud CDN เราก็เปิดใช้งานซะนะครับ แล้วก็เราก็ต้องไปทำการติดตั้งหรือตั้งค่า CDN Setup ตรงนี้นะครับ ก็คือลิงก์ไปที่กดไปที่ Quick Cloud ตัวนี้นะครับ แล้วก็เรียกใช้งานในส่วนของ Quick Cloud CDN เป็น Account ของมันนะครับ ก็ใส่ในส่วนของ username password อะไรยิ่งไปนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของตัว Quick Cloud CDN มันก็จะเชื่อมต่อให้นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้ใช้ในส่วนของ Quick Cloud CDN เราไปใช้ในส่วนของอีกเจ้าหนึ่งล่ะ ข้างล่างมันจะเป็นอีกเจ้าหนึ่งก็คือเป็น Cloudflare API ก็เราก็เอาข้อมูลพวก Cloud Global API Key อะไรพวกนี้นะครับ หรือว่า email address อะไรเนี้ยพวกนี้นะครับที่เราใช้งานเอามาใส่ตรงนี้นะครับทีนี้เนี่ยเวลาเราไปตั้งค่าตรงในส่วนของตัว Cloudflare นะครับ เวลาสมมุติว่าผมจะใช้งาน Cloudflare แล้วกันเนื่องจากว่าผมใช้งาน Cloudflare อยู่ผมไม่ได้ใช้งานในส่วนของ Quick Cloud นะครับ ผมก็สมัครใช้งานในส่วนของ Cloudflare เข้าไปนะครับ ก็คือเปิดเว็บไซต์ชื่อ Cloudflare อย่างนี้ลงไปนะครับ แล้วก็ทำการใช้งานเรียกใช้งานนะครับ อันนี้พอดีผมเปิดให้เห็นภาพชัดๆก็เลยขยายใหญ่ขึ้นนะครับ ก็เชื่อมต่อล็อกอินเข้าไปนะครับ แล้วก็มันก็จะให้ใส่ในส่วนของไซต์ว่าเว็บไซต์ของเราชื่ออะไร แล้วก็ใส่ชื่อเว็บไซต์เข้าไปนะครับ แล้วก็พอเราใส่ชื่อเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ทำการใส่ในส่วนของตัว DNS นะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ เราจะต้องไปเอา DNS ที่ตอนแรกเนี่ยทำการชี้อย่างเช่นชี้ไปที่นี่ตัวนี้ตอนแรกนะครับ เราสมมติว่าเราชี้ตัว IP ของเราเนี่ย name server เราชี้ไปที่ตัวนี้ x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  ตัวนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยเราต้องเปลี่ยนไอตัว name server ตัวนี้ให้เป็น Cloudflare นะครับ แล้ว x x x นั้นไปใส่ที่ในส่วนของตัว Cloudflare แทนนะครับพูดง่ายก็เราก็เอา IP เนี่ยมาใส่เห็นไหมฮะ จะเป็น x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  ตรงนี้แทนเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ นะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเป็น example.com แล้วก็ใช้เป็น point ไปที่ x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  แล้วก็ทำการเชื่อมทำการเปิดใช้งานตัวนี้นะครับ มันก็จะสามารถใช้งาน Cloudflare ได้นะฮะ ก็ทำการพูดง่ายคือ name server แทนที่จะยิงไปที่ในส่วนของตัว server hosting ธรรมดานะครับ ก็เปลี่ยนไปเป็นยิงไปที่ในส่วนของ Cloudflare แทน แล้ว Cloudflare เนี่ยก็ค่อยยิงไปอีกทีนึงไปที่ในส่วนของ hosting ของเรานะครับ ก็วิธีการจะประมาณนี้นะครับ อันนี้จะคร่าวๆให้ฟังนะครับ ก็ถ้าสงสัยยังไงก็สอบถามมาได้นะครับ อันนี้ก็หรือไม่ก็เข้าไปอ่านในที่ teamviews ตัวนี้นะครับ .com/cdn-on-cloudflare ตัวนี้นะครับ ก็จะเขียนอธิบายไว้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Page of ในส่วนของตัว CDN นะครับ CDN ที่เป็น LiteSpeed Cache นะครับ แล้วก็ Setup ก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Manage ทั่วไปก็จะอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ Cloudflare ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ